เสื่อมและปวดปวดหลัง
เป็นมากี่ปีแล้ว
ก็ เป็นเยอะเลยค่ะเป็นมาเรื่อยๆหมอเขาก็จะผ่าไม่กล้าผ่า
อ่าไปหาคุณหมอมาแล้วนะ อ๋อไม่ผ่าโอเคนี่ก่อนทำนะเดี๋ยวดูก่อนทำนะฮะก่อนเอาคุณป้าขออนุญาตเอา เอาเอาเอากระเป๋าวางหน่อยนะฮะ อ่าวางปุ๊บเดี๋ยวผมจะให้ทีมงาน ขโมยไปปั๊บเลยดีไหมเฮ้ยดีไหม อ้าวเอาโอเคนะ นี่เขาเรียกว่า วันนี้เขาเรียกว่าอิ่มจังตังอยู่ครบของฟรีมีในโลกนะเอาละเดี๋ยวจะทำพิธีแล้วนะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอื่นขออนุญาตอ่าอาจารย์อาคมมานี่หน่อยมาช่วยถือไมค์หน่อยสัมภาษณ์กับบอสเบียร์ไปเรื่อยๆนะฮะเดี๋ยวจะทำพิธีนะฮะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเอาไปให้อาจารย์อาคมยืนตรงนี้เลย อ่ะ อ่ะอาจารย์อาคม นี่ สัมภาษณ์สัมภาษณ์
ฝากอาจารย์อาคมช่วยอธิบาย
เออ
เคสของคุณป้านิดนึงนะคะว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ
อ้าวอ้าว อ่ะ อ้าวเป็นอะไรนะคุณป้าบอกบอกพ่อแม่พี่น้องเลยนะฮะ
อ๋อข้อเข่าเสื่อมทั้งสองข้างเลยค่ะ
ข้อเข่าเสื่อมตอนนี้
อาการเป็นไงตอนนี้
ตอนนี้อาการเป็นไงฮะ
คือขาขามัน
ตอนนี้นะเอาตอนนี้นะปวดตรงไหน
คือคือขาเนี่ยมันมันหนักทั้งทั้งสองข้างเลย
ปวดอยู่ไหมปวดอยู่ไหม
มันมันหนักหนักเลยค่ะ
ปวดอยู่หรือเปล่า
ดู
ปวดด้วยอ้าวเดินให้ดูหน่อย
แต่แต่หนักมาก
เดินให้ดูหน่อยเอาก่อนทำพิธีเดินให้ดูหน่อยเดินเดินเดิน
ค่ะ
เอาตรงไหนนะ
เดินเดิน
หลังตรงเนี้ยตรงเนี้ย
อ่าโอเคเดิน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 
เดินเดินนิดนึงค่ะ
ขออนุญาตลงคลิปในโซเชียลมีเดียทานนะคุณป้านะขออนุญาตนะ
ค่ะ
โอเคเดินเลยเดินเลย ปวดอยู่ไหมปวดอยู่ไหม ตอนนี้ปวดอยู่ไหม
ก็ก็มันหนักมากเลย
โอเค
โอเคโอเค
ปวดนะปวดอยู่นะ
ค่ะ
ชี้ชี้จุดปวดนี่ชี้จุดปวดชี้จุดเกิดเหตุสิเกิดเหตุตรงไหนปวดตรงไหน
ตรงตรงนี้ขาขาสองข้างมันหนักมาก
หนักมาก เอาของพ่อแม่พี่น้องใครมีเลื่อยหน่อยตัดขา คุณป้าจะได้เบาเบาบาง อ้าว
อืม
โอเคนะ
ค่ะ
อ้าวเดี๋ยวขออนุญาตใช้มือใช้มือใช้มือทุบๆเบาๆหน่อยได้ไหมใช้มือใช้เท้าใช้อะไรได้หมดนะโอเคอ้าวขออนุญาตถือไว้ถือไว้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเสกก่อนนะเสกแบบแบบอ่าเขาเรียกมายากลอ่ะโอ้มลึกกึกกึย ขออนุญาตนะลุกหน่อยลุกหน่อยอ่ะก้มหน่อยก้มหน่อยก้ม อันนี้ผมดูทางในแล้วทางในแล้วกระดูกหลังเคลื่อนสองท่อนต้นคอก็ไม่ดี ระมัดระวังการเป็นเบาหวานกับระบบหัวใจด้วยมันจะลงไปปลายขาผมจะใช้วิชาพลังจิตนะฮะเสกให้หายปุ๊บปั๊บเลยดีไหม
ดีค่ะ
อ่าเป็นมากี่ปีแล้ว
เป็นมาหลายปี
มาหลายปี มาที่ฟีนิกซ์เนี่ยช่วยฟรีรู้เปล่าอ่ะ นะ ทีหลังมาฟีนิกซ์นะ
อ่าค่ะค่ะ
อ่า อย่าลืมมาหาอาจารย์เอมี่นะอาจารย์เอมี่คนสวยนะนะบอสเบียร์ด้วยนะอ้าว ขออนุญาตนะก้มก้มหน่อย ทุบเบาๆโอเคนะ
อันนี้ก็คือเป็นศาสตร์ในส่วนของอาจารย์ด็อกเตอร์เอนะคะ ใช้พลังจิตในการ ดูแล เรื่องของสุขภาพนะคะ เดี๋ยวเราจะเปรียบเทียบความแข็งแรง
อ้าวลองเดินดูโล่งหรือยังอ่ะพี่เดินดูเลย เดินก้าวยาวเลยเดินก้าวยาว ยาว ยาวก้มลงถึงพื้นเลย ก้มลงถึงพื้นอ้าวก้มลงก้ม เอามือเอามือเอามือเนี่ยถึงพื้นเลย เออ เอามือถึงพื้นเลยนี่โอ้โหถึงพื้นแล้วเบาลงไหม
เบา
ฮะ
เบา
ดีไหมดีไหม
ดีค่ะ
อิ่มจังไหม อ่ะพูดซิอิ่มจังตังอยู่ครบ
จังตังอยู่ครบ
อ้าวก็ขอขอบคุณอ่ะขอขอบคุณอ่ะตอนนี้เบาเบาโล่งตัวไปหมดเลยไหม
เบา
เอาโอเคฝากถึงพ่อแม่พี่น้องที่ ร่างกายไม่ดีนะฮะมาที่ฟีนิกซ์ช่วยโปรโมทฟีนิกซ์หน่อยนะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ได้ค่ะโอเคจบแล้วคุณป้าปรบมือให้คุณป้าหน่อยครับ อ่าไปรับอั่งเปาจากอาจารย์เอมี่ยังอ่ะ รับแล้ว <laughs> อ้าวนะครับ นอกจาก